กราบสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวฟลุ๊ค'อีสาน Channel สุผู้สุคนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ มีแนวเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องพาพี่พาน้องเฮามาตีต่อหัวเสือครับผมเอากลางวันแสกๆคือเก่าครับผม แต่ว่าในเคสนี้ก็เป็นงานด่วนเนาะครับเนาะก็ต้องขออนุญาตใส่ฟืนใส่ไฟกันจักหน่อยนะครับก็อาจสิมีภาพหรือว่าเนื้อหาที่รุนแรงในจักหน่อยนะครับผม <laughs> อ่าโอเคครับผม อันนี้ก็สิเป็น ฮังต่อเนาะครับผมอยู่ปลายนิ้วผมพอดีเนาะครับเนาะอยู่ไสละเออโอเคนี่เนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผม กลับกล้องให้เบิ่งนะครับผมโอเคครับพี่น้องนี่แหละครับฮังต่อครับผม กความสูงอยู่ราวๆประมาณสามเมตรครับผม อันนี้ก็ฮังบ่ค่อยใหญ่ครับผม น่าจะประมาณส่ำลูกบาศก์ครับผม อันส่ำลูกบาศก์เนาะครับเนาะโอ้เสียดายหลายครับน่าสิเป็นฮังใหญ่ๆเนาะครับเนาะ อ่าโอเคครับพี่น้องผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม อ่าโอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าสู่ การเตรียมอุปกรณ์เนาะครับผมผมก็สิ ใส่แค่นี้แหละครับพี่น้อง เสื้อแขนยาวตัวเดียวนี่แหละครับ กันไฟย่อยใส่เนาะครับเนาะ เพราะไม้ก็ค่อนข้างที่จะสั่นเนาะครับเนาะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดอุปกรณ์กันครับผม อุปกรณ์ของเราก็สิ มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง อุปกรณ์ของเราก็สิมีแค่นี้แหละครับพี่น้อง ครับผม บ่มีอิหยังมากมายเนาะครับเนาะ อุปกรณ์ของเราก็สิ ประมาณนี้แหละครับผมแล้วผมก็สิ ราดน้ำมันเนาะครับเนาะจักหน่อยนะครับผม เพื่อการเผาไหม้ที่ โดนขึ้นนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเดี๋ยวจัดการกันเลยนะครับผมรอติดตามครับ ตอนนี้ขาดแล้วนะครับพี่น้องเจ้าก็ข้างๆนะครับผม โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมกัด ต่อยลงแล้วเรียบร้อยนะครับผมสวยงามครับ จูดต่อกลางเว้นเนาะครับเนาะก็ยังมีแม่ติดอยู่ครับเขาก็ดีดออกเลยนะครับผมต้องไปสนใจนะครับ ก็ถือว่า อุ้ย เต็มดีครับพี่น้อง ห้างน้อยๆครับผมห้างประมาณซ้ำลูกบาศนะครับ มีอยู่อ่า สามถาดนะครับผมกับถาดที่สี่น้อยๆเนาะครับเนาะแต่ว่า เต็มสุถาดนะครับผมโอ้งามงามครับพี่น้องสวยงามมากนะครับผม อย่าสิว่าแต่ใส่สุดเถอะครับพี่น้อง ขนาดผมใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียวก็ยังเหงื่อแตกนะครับผม ห้อนหลายเติบนะครับ นี่นะครับก็คือวิธีการ จูดต่อนะครับผมจูดต่อกลางเว้นเนาะครับเนาะบ่ต้องใส่สุดอิหยังมากมายครับผมไฟเขาก็ บ่ต้องใส่หลายบ่ต้องจูดหลายจนมันไหม้นะครับผมจูดแค่พอเอาควันไล่มันซื่อๆครับผมวิธีการจูดของผมก็สิ ผมก็สิเอาไฟไว้ปองหูมันนะครับผม ห้างต่อเนาะครับเนาะมันจะมีหูหูเขาออกของมันนะครับบ่ว่าแต่สิกี่หูครับผมเฮาเอาไฟจ่อไว้ปองหน้าหูมันครับผม พอมัน รู้สึกว่าสิมีหยังรบกวนมันนะครับมันจะบินออกทางนั่นแหละครับมันสิบ่กัดออกเด้ครับ มันสิบินออกทางนั่นล่ะพอดีบินออกมามันก็สิมาเจอควันเฮานะครับมันก็สิ ออกนี้นะครับแม่มันจะบินพุ่งขึ้นเทิงเลยนะครับผมคือกันครับผมหลักการเดียวกันกับเอาผึ้งนะครับแค่ตัวนี้เล็กในมันจะหนักกว่าแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็คืออย่างที่เห็นครับผมแม่ตัว บ่มีตายนะครับตายก็สิประมาณบ่เกินสิบแม่ครับผมประมาณนี้แหละครับต่อครั้งหนึ่ง ถ้าเขาใส่ไฟเนาะครับเนาะเขาก็จะตายตั้งแต่ ตัวที่เขาโดนไฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือไม่ก็สิถือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม้ปีกไหม้หยังจังสี่ประมาณนี้แหละครับผมส่วนมากก็สิถือควันก็สิบินบนขึ้นเทิงเลยนะครับผม อันนี้ก็โอ้สวยครับพี่น้อง งามงามครับผมงามครับ เอาสั้นละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็สิ ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปจูดต่อกลางเว็นนะครับผมโดยที่บ่มีการใส่ชุดอิหยังกันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่เห็นเนาะครับเนาะโอเคครับพี่น้องอ่าสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมในเด้อครับผมขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับสำหรับผมมื้อนี้นะครับบ่าวฟลุ๊คนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับโอ้งามงามพี่น้องงามครับ งามแห้งครับผม สุดยอด